เพราะเขามองไม่เห็น และเพราะคุณลืมวางกรวย
Oh no!
ทุกครั้งที่รถบรรทุกน้ำมันต้องจอดข้างทาง หรือที่สถานีบริการน้ำมัน จุดพักจุดจอด ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ เพราะน้ำมันเป็นวัตถุไวไฟสูง เพียงประกายไฟหรือการชนเล็กน้อย ก็สามารถก่อให้เกิดเพลิงไหม้ และการระเบิดได้
Oh no!
กฎหมายและมาตรฐานความปลอดภัยกำหนดชัด รถขนส่งวัตถุอันตรายต้องวางกรวยจราจรหรือป้ายเตือน อย่างน้อย 50 เมตรด้านท้ายรถ และถ้าจอดในทางโค้ง ทางลาด หรือทัศนวิสัยไม่ดี ควรเพิ่มระยะมากกว่า 50 เมตร เพื่อให้รถที่ตามมามีเวลาชะลอ และเปลี่ยนช่องทางได้อย่างปลอดภัย การวางกรวยไม่ใช่แค่ทำตามกฎหมาย แต่มันคือสัญญาณเตือนล่วงหน้าให้ผู้ใช้ถนนคนอื่นรับรู้ ว่ามีรถจอดข้างหน้า มันช่วยป้องกันการชน ลดความเสี่ยงต่อการรั่วไหลของน้ำมัน และรักษาชีวิตทั้งของคุณและคนอื่น จำไว้ใช้เวลาไม่ถึง 1 นาทีในการวางกรวย แต่สามารถป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นในเสี้ยววินาที วางกรวยทุกครั้ง เพราะความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่คือความรับผิดชอบร่วมกันของทุกคนบนท้องถนน